สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับเด้อนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามตัวเลขโชคลาภนะครับ ที่ตำหนักของแม่ชีทิพย์นะครับ ซึ่งแอดมินกับบ่ได้มาสองงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาติดตามชมนะครับ แล้วก็ชมภาพบรรยากาศภายในตำหนักของเพิ่นครับไปนำนะครับเนาะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ หลากหลาย นี่นะครับสถานที่บริเวณสถานที่ตำหนักของเพิ่นนะครับ เนี่ยรูปปั้นทุกรูปนะครับเพิ่นสิลงมือปั้นเองทั้งหมดนะครับ
ยางเกาะต้นยางหน้า
ไป
สัญญากันนะคะคือแม่ถ้าไม่ให้คุณแม่คุณแม่ไม่ทำให้อีกนะก็ว่าไม่ให้คุณแม่คุณแม่ไม่ทำให้อีกคุณแม่จะเอาอีกคุณแม่จะเอาอีก
ครับ
คุณแม่จะสร้างพระก็ว่าอย่างนี้นะ
ครับ
คุณแม่จะเอาอีกว่าไงโยมนะแล้วสัญญากันแล้วสัญญากันแล้วนี่แหละแม่อันนี้คือสกุล
อันนี้ของสกลใช่ไหมครับ
สกุลสกลอันนี้สกลนครสกลนครสกลนครอันนี้เห็นว่ายกมือนี่ยกมือนี่
เข้าทรงใช่ไหมครับ
ใช่เข้าทรงเข้าทรงด้วยยกมือด้วยเอาอันนี้มาด้วยของคุณแม่ของคุณแม่เข้าทรงมันหวยตัวนี้หวยตัวนี้หวยตัวนี้นะหวยตัวนี้กับ 41นี่นี่
อ๋อเข้าทรงงวดนี้ใช่ไหมครับ
เข้าทรงงวดนี้นะอันนี้คุณแม่กำกำปั้นเนี่ย
ครับ ครับ
กำกำปั้นแล้วก็บอกเขาอย่างนี้
ครับ
บอกกำปั้นบอกเขาอย่างนี้แต่เขียนให้เขาเขียนแบบนี้
เอาเวลาเขียนไปเขียนแบบนั้น
เขียนแบบนี้นะ
อืม
เขียนแบบนี้ เวลาเขียนเขียนแบบนี้เนี่ยมันก็เลย มันก็ถามว่ามันเข้ากันไหมมันก็เข้าตัวนี้กับตัวนี้มันก็เข้ากัน เข้ากันอยู่
ครับมันอันนี้มันก็105เนาะ
ใช่นี่
แต่เขียนให้951
ใช่เขียนให้นะเป็น951
อืม
951แต่เขียนให้นะ
ครับ
เขียนให้กับกำปั้นหรือชูมือนี่จะไม่เหมือนกัน
ครับ
งวดที่แล้วนี่ก็กำปั้นกับชูมือนี่จะให้06นะ
ครับ
ให้06ตรงๆกำปั้นกับชูมือให้06ตรงๆแต่พอให้06ตรงๆเลยมันก็เลยเขาก็ถูก06นะเขาก็ถูกโอ้สกลนครนี่มันถูกสี่งวดห้างวดต่อกันแล้วนะ
โอ้หลายงวดแล้วเขา
หลายงวดแล้วเนี่ยใช่
มา ไม่เข้าจังหวะกัน ผมไม่เข้าจังหวะกับเขา
แล้วไม่เข้าจังหวะไม่ดวงเราเนาะ
ผม ผมไม่เข้าจังหวะกับเขามีครั้งเดียวเนี่ยที่เข้าจังหวะกันน่ะ
ดวงไง
ที่มาชนกันพอดี
ดวง
ดวง
ไง
ดวงไม่มี
ดวงไม่มีดวงไม่มี แต่เนี่ยเขาว่าเขาฟันหนักอยู่นะเขาว่า เขาฟันมันเขาจะฟันตัวนี้หรือฟันตัวนี้แค่นั้นแหละ
เขาจะฟัน105หรือฟัน
ใช่
อะไรนะ อ๋อ
มันยังไม่ออกไกลกับงวดเมื่อกี้นะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะนี่เนาะ
อยู่ใกล้ๆกันแต่ตัวนี้กับตัวนี้มันก็ตัวเดียวกัน
ครับ
แต่เนี่ยมันกลายเป็นศูนย์นะกลายเป็นศูนย์หรือว่ากลายเป็นเก้าเนี่ย มันก็ใกล้เคียงกันอีกแหละ9กับ0ก็
ครับ มันก็ลดก็เพิ่มได้
ก็เพิ่ม
เอ๊ะทำไมมัน งวดนี้ทำไมมันถูกใจผมวะ
ถูกใจอันไหน ถูกใจอันนี้และอันนี้
41 กับ 51
เนี่ยเหรอ
41กับ51ผมชอบ41ชอบมากเลย41ไม่รู้เป็นไรนะ
นี่เขาไม่มาเยอะเขาไม่เข้ามาแค่3 คน
อ๋อมาสามคนนะครับ
เขาไม่มาเยอะ มางวด60นะงวด06นั้น รถเสียอยู่ที่ภูพาน
อ๋อ
รถเสียภูพานเข้ามาถึงนี่4 ทุ่ม
อืม
มันก็โทรมาถามว่าคุณแม่จะทำให้ไหมเอามันถึงขนาดนี้ก็ต้องทำให้
มาถึง4 ทุ่มทำ4
มา
ทุ่มเลย
ทำ4 ทุ่มเลย
<laughs> อืม
รถเขาเสียเขาต้องเปลี่ยนหม้อน้ำหม้อน้ำแตกตั้งแต่ภูพาน
อ๋อครับ
ต้องเอารถไปลากมาลงมากาฬสินธุ์นี่
ครับ
เอารถไปลากมาจากกาฬสินธุ์นี่โอ้บุดวีดเขาว่าก็โอเคอยู่มันได้คืนหมดมันได
อืม้
คืนหมดหม้อน้ำเขาก็เปลี่ยนเป็นหมื่นๆเลยนะ
ครับ ครับ
เขาก็ได้คืนพอเขาได้คืนแล้วเขาก็ได้คืนแล้วก็งวดนี้เขาก็มาเขาเปลี่ยนรถคันใหม่มา เปลี่ยนรถคันใหม่มา เปลี่ยนรถคันใหม่มา ป้ายทะเบียนตัวนี้เสร็จแล้วทีนี้ ป้ายทะเบียนรถคันใหม่
256นี่เป็นป้ายทะเบียนรถใช่ไหมครับ
ป้ายทะเบียนรถคันที่มันเสียจากภูพานนี่
อ๋อครับ
60ไหม
ครับอืม
60มันเข้าแก๊ปกันหมดเลยไหม มันเข้าแก๊ปกันหมดเลย แต่หวยทำอ่างน้ำมนต์สิเนี่ยหวยทำอ่างน้ำมนต์ลงตัวนี้ ลงตัวนี้กับตัวนี้2 ตัว หวยทำอ่างน้ำมนต์อ่ะ
5141 5514
อันนี้หวยกาฬสินธุ์เนี่ย กาฬสินธุ์เนี่ย
ของกาฬสินธุ์นะ
เอาคองูสิงมาทำ
อืม
กาฬสินธุ์เอาคองูสิงมาทำได้751
แน่
751อันนี้กาฬสินธุ์เนี่ย
ครับ
มาทำวันนั้นอ่ะได้751เลข2 ตัว เลข2 ตัวรู้สึกว่า14ไม่ใช่41
ครับ อ๋อ
14
มันก็มาคล้ายๆกันเนี่ยเหมือนกัน
มาคล้ายๆกันแล้วอีกเจ้าหนึ่ง นี่มา น้องหิน
อืมน้อง
น้องหินได้ตัวนี้น้องหินน่ะอันนี้อากอ่างน้ำมนต์น้องหินได้ตัวนี้451 นะ
ฮะก็ตัวเดียวกันเนาะ
451ข้างล่าง75
ข้างล่าง75
ข้างล่าง75อันนี้จากน้องหิน นาบงเนี่ย น้องหินนาบง
อ๋อ ครับ
อันนี้ตัวนี้น้องหินนาบง 451 กับ 75
มันก็เหมือนกันแต่มันเพี้ยนกันที่75กับ56เนาะตัวนี้56 เนาะ
ใช่ อัน6กับ9นี้ก็อีเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ไปตั้งศาล
ตัวกลับ หัว
ที่บ้านโยมพ่อคนออกไปเมื่อกี้ไปตั้งศาลให้เขา
ครับ
ได้หวยตัวนี้แมงวันเมื่อกี้โยมว่าฉันจะเสียดายไหมโยมซื้อถูกไหมล่ะก็ว่าอย่างนี้เนาะเนี่ยตั้งศาลน่ะได้อย่างนี้ไหมโยม เนี่ยมันจะว่าไงเนี่ย
โอ้ได้660ใช่ไหมครับ
โยมบอกว่าไม่ได้ซื้อโยมโอ้โยมฉันเสียใจกับโยมนะ
โอ้
แต่แม่ก็เลยมาเอามาดักไว้ในดักไว้ลอตเตอรี่ดักไว้แม่ก็ได้เก็บ10 ใบเลยเนี่ย
โอ้
ได้8 ใบเห็นไหม
ครับ
ได้8 ใบได้06 8 ใบแล้วเอาไว้คือว่าหวยมันงามเทว่า
ครับ
มันงี้แม่660แม่โยมถ้าเป็นโยมโยมไม่เทใส่บอสเนี่ยมีแค่นี้เองอ่ะ
<laughs> มีแค่สามตัวเอง
โอ้ย เฮ้ยเราถูกลอตเตอรี่นี่หว่าโยมถ้ามี60 06เอามาให้ฉันหมดเลย โอ้ดีพญานาคมาขึ้นกลางห้อง
อืม
ขึ้นกลางห้องก็06เอาแล้วว่ากูเทกระจาดใส่ซะว่า ทีนี้เขามาขายลอตเตอรี่มันก็ไม่มี06มันก็หมดมันก็มาขายไม่กี่เจ้าเองหวยมันจะออกแล้ว
ครับ
อุ้ยเสียดายอยู่ว่า
อ๋อจะได้เนาะ
เสียดายไปเยอะๆเด้ว่ามันไปตรงกันกับหวยสกลพอดี ตรงกับเข้าหวยสกลพอดี ฉันยังบอกโยมเนี่ยโยมติดตามฉันหน่อยเด้อ ติดตามฉันหน่อยเด้อติดตามหวยสกลหวยสกลนี่มันแน่นอน
ผมชอบไอ้นนทิยาก็ชอบหวยสกลบอกถ้าสกลมาก็รีบๆตามนะพี่บอกอย่างนี้ก็ชอบหวยสกลบอกหวยสกลมันเข้าดี
นั่นแหละ ก็ดูแต่นั้นแล้วดูแต่คลิปเจ้ามาแล้ว
อืม
ดูคลิปโยมโอ้ย โยมทำไมไม่มาเนาะทำไมหวยเข้าเนี่ยหวยเข้าดีปานนี้ทำไมโยมไม่มาเนาะก็ว่าอยู่
นี่แหละดวง
โยมทำไมไม่มา
พอถึงวันจะมาไม่รู้มีอะไรมา
มีแต่อันจะขาดมีแต่อันจะไป
ดึงไป ครับ
โอ้เอ้ย
ไปต้องไปล่ะจำเป็นต้องไปอย่างเงี้ย
ก็แม่นโยมก็ทำงานเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยเนาะทำงานเกี่ยวกับยังไงล่ะโยมก็ต้องมีทางไป
ครับ มันก็เลยแบบอยากจะมาตามใจตัวเองมันมาไม่ได้หรอกครับแม่ พอบทจะมาจริงๆแม่ก็ไม่อยู่ที่นี้เออแม่ก็มีธุระใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้น้อยตีเป็นด้วย
แม่ แม่มีธุระก็ไม่เจอกันบางที พอแม่อยู่ผมก็มีธุระไปอย่างเงี้ยโอ้ยมันก็ไม่เข้ากัน
เนี่ยโยมเข้ามาโยมก็ยังติดตามหวยสกลอยู่นะ
ครับ
ติดตามหวยสกลหวยสกลเข้าดีเขาว่า
หวยสกลเข้าดี
เข้าดีแต่ถึงไม่ใส่สามตัว ไปลูกไป เอ้ยมันไล่ตีจริงๆนะเนี่ย
<laughs> อยู่ใกล้ไม่ได้
โอ้ไปตี มาตีลูกมันโมโหมันวิ่งออกมาตีเลย
เออ อ๋อตัวเล็กๆเมื่อตะกี้
ไปเลยเข้าไป
อืม
เข้าไปลูกเข้าไป
วันนี้ก็ วันพระนี้เขาจะมาอีกไหมของสกลเขาคงไม่มาแล้วนะเขามาแล้ว
มา แล้วเนี่ย
ครับ
มาวันไหนนะฮะ
ของสกลได้
มาวัน
951
อังคารเมื่อกี้เลยวันอังคารวันพุธมาวันพุธเมื่อกี้เนี่ย
25641ครับ
วันพุธเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มาวันพุธเมื่อกี้แต่ที่จริงนั่นได้ตัวนี้แหละได้ตัวนี้แหละได้ตัวนี้
ครับ
ได้ตัวนี้แต่อันนี้นะอันนี้คือ
ทะเบียนรถนะ
ใช่
ครับ
ไม่ใช่ทะเบียนรถพร้อมแล้วก็หวยเขาบอกพร้อม
อืม
หวยเขาบอกพร้อมเนี่ยหวยเขาบอกพร้อมตัวนี้เนี่ยมันได้ล่าง ได้ล่าง
41นี่เป็นล่าง
ได้ล่าง แต่คนในเจ้าของกระบอกปูนนี้ วิญญาณคนนั้นนะเขาชื่อยายสาย
เขาเอาอันเก่าไหมหรือว่าอันใหม่
อันใหม่
โอ้ อันใหม่ใช่ไหม
อันนั้นทำบุญไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ถึงว่าเลย ทำไม
ทีนี้อันใหม่
เขามีเยอะเนาะ
มีเยอะ เขามีเยอะมากเลย
อ๋อ เขามีเยอะมาก
นี่อันใหม่ใหญ่เท่ากันน่ะ ใหญ่เท่ากันแต่ไม่มีไม้พาย ไม่มีไอ้ที่แป้นปูนนะนะ
ครับ
แม่จะเรียกไม้พายทีนี้
ครับ
ทีนี้พอคนนั้นก็เอามาก็มาทำ โอ้ แต่เป็นวิญญาณที่อารมณ์ดี
ครับ
วิญญาณที่อารมณ์ดี ให้ไปแล้วหนึ่งงวดแล้ว เขาบอกว่าจะให้สามงวดด้วยนะโยม
ไอ้ที่เอามาเนี่ย
อันเนี้ย เออ
กี่งวดแล้วตอนนี้ เอากี่งวดแล้ว สอง
ได้ไปงวดหนึ่งแล้ว แล้วก็นี่งวดที่
นี่งวดที่สองใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวงวดที่สอง
เขาก็สัญญา เขาบอกว่าจะให้สามงวด
ครับ
เขาสัญญา
ส่วนมากผมจะโชคดีงวดที่สองนะ อันก่อนผมก็โชคดีงวดที่สองนะ
เนี่ยงวดที่มาเจอเงี้ย
สอง
เจอเงี้ย
อะไร สอง
รอดูเถอะเนี่ย รอดูเถอะเนี่ย เนี่ย
<laughs> ตอนนั้น
เออ แต่คุณแม่หวยไม่ชอบหวยคู่หน้านี่
ครับ
ชอบหวยคู่หน้า คู่หน้าถ้าท้ายนี่ตัวนี้
ครับ โอ้ คุณแม่ชอบคู่หน้าใช่ไหม
ชอบคู่หน้า คู่หน้า ถ้าคุณแม่กลับ คุณแม่จะกลับมาทางนี้
ครับ
159
อ๋อ
159 195
จะเอาจากหลักหน่วยไป
ใช่
อ๋อ